ครับวันนี้จะมาสาธิตเรื่องการเพาะเห็ดฟางในตะกร้านะครับ แต่ตอนนี้ วัตถุดิบนะครับที่เรานำมาในวันนี้ก็มีฟาง จาก ท้องนานะครับ ซึ่งช่วงนี้เยอะนะครับ ก็ลากมานะครับ ขั้นตอนก็คือ เรานำฟางที่ได้มาจากกลางทุ่งนะครับ แล้วก็ เอามา แช่ในน้ำนะครับแช่ในน้ำอันนี้ก็คือ ใช้น้ำประปานะครับ ถ้าจะให้ดีที่สุดก็เป็นน้ำบ่อ ที่อยู่ในบ้านของเราก็ใช้ได้นะครับ ซึ่งเราไม่ต้องนำมาแช่ หรือว่าเอานำมาค้างคืน แต่ถ้าว่าเป็นน้ำประปานะครับ เราต้องเอามา ค้างในถังไว้ประมาณ1คืน เพราะว่ามันมีสารคลอรีนนะครับ จะทำให้เชื้อเห็ดตาย เพราะฉะนั้นเราต้องเอามา กักไว้นะครับในถัง หรือว่าภาชนะ1วันก่อนที่เราจะนำ เอาฟางมาแช่นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นฟางใหม่นะครับ ที่เก็บมาจากท้องทุ่งนะครับ เราก็จะใช้เวลาหมักไม่นานนะครับ อาจจะครึ่งวัน นะครับ หรือว่าประมาณ 30 นาทีก็ได้นะครับ หมักไว้ นะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็เอาออก จากภาชนะที่เราแช่นะครับ ออกมาไว้ให้มันสะเด็ดน้ำนิดนึง อันนี้ก็ผ่านมา อันนี้ก็เป็นหัวเชื้อนะครับ ที่ ไปซื้อมานะครับ ไม่ได้ทำเอง อันนี้คู่ละ25 บาทนะครับ2ชิ้นเราก็จะทำได้ อันหนึ่ง ชิ้นหนึ่งก็คือ1ตะกร้านะครับ แล้วก็ส่วนผสมของมันก็จะมี ขี้วัวนะครับ เยอะแยะนะครับ แล้วก็มีแกลบนะครับ ก็มีอาหารนะครับ ซื้อมาจากร้าน จะใช้อย่างเดียวก็ได้นะครับ แต่สูตรของผมก็คือจะให้เข้มข้นหน่อย นะครับ แล้วก็จะมี แป้งข้าวเหนียวนะครับ ซื้อตามท้องตลาด นะครับ โดยที่เรา นำมานะครับ ครับ นี่นะครับก็คือ เชื้อพร้อมที่จะเดินนะครับ พร้อมที่จะออก สังเกตได้ง่าย แล้วก็ มีกลิ่นของเห็ดฟางเลยนะครับนี่ แล้วก็มา เอาออกอย่างนี้นะครับอย่าให้เล็ก เกินนะครับ เพราะว่าเชื้อมันจับกลุ่มเป็นก้อนอยู่แล้ว มันเป็นก้อนของมันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เอาออก1ชิ้น1ห่อต่อ1ตะกร้านะครับ แต่ตรงนี้ผมจะทำไป พร้อมกันทีละ2ตะกร้านะครับ จะไม่เป็นการเสียเวลา เรา ชิ้น2ก้อนเลยนะครับเห็ด อย่างนี้นะครับ ทำอย่างด่วนเลยนะครับ ก็แกะออก ทำเหมือนกันครับทำเหมือนเดิม จะสังเกตเห็นเชื้อมันนะครับ พร้อมที่จะเดิน พร้อมที่จะขยาย ก็ออกอย่างนี้ครับ อย่าให้เล็กนะครับอย่าให้เล็กเอาประมาณนี้ครับ ถ้าเล็กแล้วเชื้อมันจะ ไม่ขยาย มันจะไปเกาะใหม่นะครับอันนี้เราจะไม่ให้มันเกาะใหม่แล้ว พร้อมที่จะเป็นเห็ดเลยนะครับ แป้งข้าวเหนียว โรยลงไป ใส่หัวเชื้อ ไม่ใช่หัวเชื้อนะครับคืออาหารสำเร็จรูปของเขานั่นแหละครับ แต่ผมอยากให้มันหลากหลายแล้วก็ เร็วในการเจริญเติบโตนะครับ ลำอ่อนนะครับซื้อตาม ร้านของขายของชำนะครับมี ร้านอาหารสัตว์ก็มีนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ ขี้วัวนะครับ อันนี้ก็เยอะแยะนะครับ เราก็คลุกเคล้ากันเข้าไปนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ นี่ใช่ไหมครับ ง่ายครับขั้นตอน ที่การทำง่ายมาก ใช้เวลาแค่7 วันเท่านั้นนะครับเดี๋ยวสักครู่หลังจากที่ ผม สาธิตขั้นตอนการทำเสร็จเรียบร้อยแล้วผมจะ ไปอธิบายตรงนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเราต้องรักษายังไงเก็บยังไงนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยครับเราก็เอาตะกร้าที่เราเตรียมไว้นะครับ อัดฟางที่เรา หมัก ไว้ บางคนก็1 คืนก็ได้นะครับ ที่เราหมักนะครับ หรือว่าฟางใหม่นี่ไม่ต้องถึง นะครับถ้าฟางใหม่นี่ผมจะใช้เวลาแค่ เอาแช่น้ำไว้ประมาณ30 นาทีเท่านั้นนะครับ แต่อันนี้ผมใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมงนะครับ ลักษณะการอัดนะครับเราเอาตรงข้างๆนะครับที่มันเป็นเชื้อ ตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นเชื้ออยู่ตรงนี้เราก็ มาไว้ข้างๆไม่ต้องเอาลงตรงกลางนะครับ ขั้น อันนี้ฐานแรกนะครับฐานแรก ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็อัดข้างๆ อัดเชื้อมันให้อยู่ข้างๆอย่างนี้นะครับ ให้มันโผล่ออกมาอย่างนี้นะครับโผล่ออกมาอย่างนี้ ทำไปเรื่อยๆนะครับ มันจะขั้นตอนที่1 2 3นี่จะเหมือนกันนะครับ แต่ขั้นตอนที่4นี้ เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้คือขั้นตอน1อัดข้างๆนะครับอัดข้างๆ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ มาดูตามต่อยังไงนะครับ ก็เอาฟางที่เราเตรียมไว้นี่แหละครับ ที่แช่น้ำนะครับมาใส่ ลงไปอัดลงไปแน่นๆนะครับ อัดลงไปแน่นๆจะมีสี่ชั้นนะครับ ตะกร้าหนึ่งเราจะทำทั้งหมด4ชั้นนะครับ สี่ชั้นอัดลงไป อัดลงไป ตรงข้างๆครับให้มันเรียบเสมอกันนะครับ ตรงนี้ เนี่ย ให้มันเห็น ช่องอย่างนี้ครับ ปุ๊บ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ได้ประมาณแล้วให้มันเท่าๆกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็มาทำเหมือนเดิมนะครับ กลับมาทำเหมือนเดิม อันนี้คือขั้นตอนที่2ก็เหมือนเดิมเหมือนกับขั้นตอน1นะครับ เหมือนกันเป๊ะเลย นะครับ อัดลงไป ดูรอบๆผมจะทำด้วยความรวดเร็วนะครับเพราะว่า ชำนาญการนะครับ รู้สึกจะชำนาญการแล้วนะครับ เป็นวิทยากรมาหลายงานแล้วนะครับ ที่ศูนย์กศน.ตำบลท่าวังทองก็ทำเองตลอดนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฟางมันเยอะอยู่นะครับ ก็ไม่อยากให้ เผาเศษฟางนะครับ ที่มันมีอยู่นะครับทำให้มันเกิดประโยชน์นะครับ ตรงกลางใส่ไหมไม่ใส่เหมือนเดิมนะครับขั้นตอนที่1 2 3ตรงกลางไม่ต้องใส่ เรามาดูตรงนี้ครับดูตรงนี้นี่ อันนี้คืออาหารของมันที่ตก ตะกอนหลังจากที่เรานี้เราก็มา โรยข้างๆอันนี้จะเป็นอาหารของมัน นะครับ นี่คือขั้นตอนที่4นะครับ โรยไปหมดเลยนะครับ ทั้งหน้าทั้งนี้แล้วก็เอาฟางลงบางๆนะครับห้ามหนานะครับ เพราะว่าถ้าหนาปุ๊บ เห็ดมันก็จะ งอก ไม่เต็มที่นะครับ มันจะออกไม่เต็มที่นะครับเอาบางๆอันนี้คือขั้นตอนที่4ขั้นตอนสุดท้าย นะครับเป็นอันว่าเสร็จนะครับเอาไปรอกับเพื่อน รอรดน้ำอีกครั้งหนึ่งความเป็นจริงแล้วอย่าให้เชื้อโดนแดดนะครับ ห้ามไม่เชื้อโดนแดดครั้งที่เราเก็บ ที่จะนำไปเก็บไว้นะครับ ที่ในบ้านที่โรงเรือนก็ดีนะครับอย่าให้โดนแดดเป็นเด็ดขาดเลยนะครับ จะทำให้เชื้อตาย ดู2กองนะครับตอนกองนั้นก็คือรดน้ำไปเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากเสร็จหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับรดน้ำให้ชุ่มให้ทั่ว ให้ชุ่มเลยนะครับเราจะรดครั้งเดียวนะครับ รดครั้งเดียว จนกว่าจะเก็บกินได้นะครับ ห้ามรด 2-3 ครั้งนะครับ เสร็จ ขั้นตอนทุกขั้นตอนรดน้ำครั้งเดียวนะครับ รดให้ชุ่มเลยนะครับ รดให้ชุ่มเสร็จเรียบร้อยก็ ตั้งให้มันสะเด็ดน้ำพอหมาดๆนะครับ แล้วก็เอาไป ไว้ที่โรงเรือนที่เราเตรียมไว้นะครับ หรือใครที่ไม่มีโรงเรือนนะครับ หรือใครที่ไม่มีโรงเรือนผมก็ จะสาธิตง่ายๆนะครับการ ใช้วัสดุ ดิบนะครับที่เรามีอยู่ในบ้านก็ได้นะครับ อย่างเช่นใช้สุ่มได้ไหมได้นะครับวันนี้ผมจะสาธิตการใช้สุ่มนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ แต่อย่าให้มีแสงแดดนะครับ แล้วก็เอาสุ่มนี้คลุมไว้อย่างนี้ นะครับโดยคุมขนาด ความร้อนหรือว่าองศาอยู่ที่ประมาณ 33 องศาขึ้นนะครับ แล้วก็คลุมไว้ คลุมให้สนิทเลยนะครับเอา หินหรือว่าเอาอะไรทับไว้ก็ได้นะครับทับไว้ข้างๆ
เดี๋ยวไปพอโรงเรียนนะ
อย่าให้อากาศเข้านะครับ
มันก็ พูดนะ
อย่าให้อากาศเข้า
ขึ้นบนหลังคา โอ้ เอาคนจีนน่ะเหมือนกับ มนุษย์ต่างดาวเลยนะแต่ว่าคุณพอ
คลุม ทั้งหมดเลยนะครับ ช่วงนี้หน้าหนาวนะครับเราก็ต้อง อย่า ไปเปิดนะครับ จะเปิดได้ ในระยะเวลา 4 วันนะครับ เปิดขึ้น ทุกด้านเลยนะครับเฉพาะ รอบข้าง ให้มันหายใจนะครับประมาณ 10 ถึง 20 นาทีนะครับ เปิดขึ้นนะครับรอบด้าน ทุกด้านเลยนะครับให้อากาศมันเข้า หลังจากนั้น ประมาณ 7 วันนะครับมาเปิดอีกทีก็เห็ดก็จะงอก เก็บกินได้เลยนะครับ เห็ดงอกนี้จะ อยู่ที่ประมาณ 7-10 วันนะครับ หลังจากที่เรา เก็บครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 จนกว่ามันจะหมด ถ้าสมมุติว่ามันหมดปุ๊บนะครับ เราก็ เอาน้ำลดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เชื้อมัน ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ครับ รอบนอกหา วัสดุนะครับที่มันหนักๆนะครับ เต็งไว้รอบข้างนะครับ อย่าให้อากาศเข้า ครับ เสร็จครับ อย่าลืมนะครับ 4 วันเรามาเปิดครั้งหนึ่งนะครับ เปิดทิ้งไว้ประมาณ 10 ถึง 20 นาทีก็ได้ นะครับ จะดูลักษณะตะกร้านะครับ ยิ่งช่องใหญ่นะครับ ลูกหรือว่า ผลผลิตที่ออกมาก็จะได้เมล็ดใหญ่นะครับ ช่องขนาดนี้ มีขายตามท้องตลาดนะครับ ตะกร้า นี้เป็นอันว่าเสร็จนะครับ ใครที่มีโรงเรือนก็เอาไปไว้ที่โรงเรือนเลยนะครับ